นี่นะครับ เป็นหยังเฮาต้องปลูกห่างนะครับ ผมปลูกห่าง 70 นะครับ ระหว่างต้น ความห่างนะครับ 70 เซนนะครับ บางคนเพิ่นก็ปลูกเป็นเมตรนะครับ ข้อดีครับ สังเกตครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ฝั่งที่มันบ่มีต้นมัน ฝั่งข้างนอกนะครับ ขอบนะครับ หัวมันน่ะสิดกแล้วก็ใหญ่เด้อครับ มันยืดออกไป เพราะว่ามันรู้ว่าทางนี้บ่มีไอ้ตัวขวางมันนะครับ บ่มีต้นมันทางนี้นะครับ มันก็สิยืดหัวไป มันรู้นะครับ ธรรมชาติของพืช ทางนี้นะครับ หัวมันก็สิสั้นๆนะครับ มีคือกันครับ แต่สั้น นี่นะครับ เบิ่งให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันมีต้นหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เหง้าหนึ่งอยู่ทางนี้ อันนี้ระยะห่าง 70 เซนนะครับ มันก็สิสร้างหัวไปทางที่บ่มีต้นมันนะครับ เนี่ยครับ หลายกว่า แล้วก็สังเกตเบิ่งเป็นทุกเหง้านะครับ นี่ ทางนี้มันสิหัวสั้นๆครับ แสดงว่าการปลูกห่างมันก็เฮ็ดให้ระยะการลงหัวได้ดีครับ ของผมปลูกห่าง 70 นะครับ นี่นะครับ มาเบิ่งหัวนี่คือกันครับ นี่ครับ สังเกตบ่ครับนี่ อันนี้ผมยกขึ้นมาก็คือฝั่งนี่ เป็นฝั่งข้างนอกนะครับ ฝั่งข้างนอกที่บ่ได้มีต้นมันครับ นี่ฝั่งนี่ มันก็สิมีหัว เนี่ยครับ บ่หลายเด้อครับ สังเกตนะครับนี่ หัวมัน ทุกเหง้านะครับ ส่วนมากนะครับ สิเป็นเกือบทุกเหง้านี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ฝั่งนี้ก็สิหัวยืดออกมายาว ฝั่งนี้ก็สิหัวสั้นๆนะครับ เหมือนมันรู้แหละครับ ว่าถ้ามาทางนี้มันก็สิชนกับต้นนี้ครับ นี่คือประโยชน์ของการปลูกห่างครับ จะได้หัวดี นี่นะครับ ผมปลูกห่าง 70 นะครับ ก็รีวิวเพื่อแบ่งปันเป็นแนวทางกันครับ สำหรับท่านใดที่ว่า เอ้า ตอนปลูกใหม่ๆอาจสิบ่สบายใจว่ามันห่างเนี่ยครับ ทางนี้มัน นี่เบิ่งเหง้านี่ครับ นี่ หัวมันจะออกมาแต่ทางนอกเลยครับ ฝั่งในมันบ่มีเลยตัวนี้ มันก็สิเอียงออกมานะครับ สังเกตได้ครับ เพราะว่าหมากมันสิชนกับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับท่านใดว่าปลูกห่างกับปลูกถี่มันต่างกันจั่งใดครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ